เอาแอปนะครับกับ minecraft มันจะได้จริงหรือพี่นะครับโอเคได้จริงนะครับแอปที่ต้องเข้ากับ minecraft เราเข้า minecraft กับแอปนี้เลยนะครับเข้าไปเลยนะครับ เข้า minecraft ไปนะครับแล้วก็สร้างโลกปกตินะครับแล้วให้อีกแอปนึงก็จะเจอโลกของเรานะมันก็ให้อีกแอปนึง กดเข้าไปนะครับ เออ ใช้ได้จริงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะอันนี้ผมเข้า minecraft นะครับ โอเคพอมาเลยนะผมก็ได้ตั้งเซิร์ฟเรียบร้อยไว้แล้วบายนะครับ โอเคพอมานี่เรากดเข้าเซิร์ฟไปเลยก็นะกดเข้าเซิร์ฟไปก่อนนะครับ แล้วก็มานะครับมาอีกแอปนึงนะครับ เนี่ยมันจะดิ้งนะนี่แอปนึงก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับจะมีเซิร์ฟของเราอยู่นะครับ เราก็ไปที่ minecraft PE นะร้อยมันโหลด นี่ครับแค่นี้ก็จะมีเพื่อนเรานะครับ นี่คือเพื่อนของเรานะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ และเราก็สามารถบังคับอีกแอปนึงได้ครับ ดูนะ ดูไว้นะ ดูนำไปใช้แบบนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ทำไปทำคลิปฮีโร่บายก็ได้นะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับแอป สอนอันนั้นครับโอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ไปด้วยครับบ๊ายบาย